น้องเดีย
โดย
เข้าตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแม่นบ่
แม่น
สิ่งที่น้องได้เห็นนี่คือประเทศไทย
แม่น
น้องต้องขอบคุณประเทศไทยเด้น้องสิขอบคุณจังได
แม่น โอ้
ก็ขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ว่า
ขอบคุณเนาะ
เฮ็ดให้เราได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ หนึ่งเนาะเราเป็นคนลาวเรายังมาได้เฮ็ดบัตรผ่านแดนมาเนาะเราก็ก็อยากขอบคุณประเทศไทยที่ว่ายังมีโอกาสให้คนลาวคือเราได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
อ่า สิ่งที่น้องเดียอยากขอบคุณก็คือหลักๆที่สุดก็คือคนไทยแล้วก็ FC ฝั่งไทยเนาะที่คอย support แล้วก็คอยบอกว่าเออให้น้องเดียมาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
ตำรวจดูแลท้องถนนดูแลรถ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 ไปแล้วไปแล้ว
อู้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
อู้ยบ่บ่บ่มีคนขับนะ
อ้าว
โอ้
รถคันนี้เขาคือบ่จอด
ใส่
ไอ้
เขาไปเด้
แล้วเขาคือบ่จอดอยู่นี่
เอาเขาจอดตรงนึงเนี่ย
แม่นบ่
มาผู้โดยสารลงมือหันน่ะ
แม่นบ่ โอ้โอ้แม่นเนาะโอ้ลืมไป
ก็เรียกเมื่อแหกจนงงเนาะแต่อีตนเหนื่อยเฮา
สู้ชีวิตแรงแต่
แต่เดียงงจะหลงสนเนาะ
งงแรงโอ๊ยได้มาแล้วมาแล้วอู้ยอุ้ย
โอ้ขยับไหล่
น้องจันน้องเดีย
เบิ่งๆป๊าดงามแรงอะดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ
แบบกระจากระจ่างดีโอ้สุดยอดเลย
้
ต่อต่อ
คือคลิปวิดีโอนี้อ้ายเคย
โอ้เลยไป
โอ้มีคนมีคนขับบ่ตัวนี้
บ่มีคนขับ
โอ้
Green light
นี่ไฟเขียวไปแล้วไปแล้ว
รถ โอ้ไปแล้วนี่โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
คือไปหนา
โอ้ทางนี้ไปทางหน้าน้องจันป๊าดสุดยอดเลย
โอ้นี่เดี๋ยวเขาสิเห็นเส้นทางขยับไหล่
แม่นๆอู้ๆตั้งใจตั้งใจ
สถานีต่อไปเจริญนคร
ตั้งใจแม่นบ่น้องจันแม่น
นี่น้องจันได้ขับรถนะพ่อพี่น้องนี่น้องจันได้ขับ
นี่รถไฟฟ้าน้องเดียจะได้เห็นรถไฟฟ้าแล้วครับน้องเดีย
ป๊าดน้องเดียจะได้เห็นรถไฟฟ้าขยับรางได้แม่นบ่
ฮะ
ขยับรางได้แล้วเห็นเบิ่งหนึ่งนี่
อ๋อดีไปขยับร่างได้เห็นแล้วบ่
เห็นแล้วเบิ่งหนึ่งแต่ว่าถ่ายคลิปบ่ทันอ้าย
อ๋อ
โอ้เสียดายแรง
อันนี้คือรถไฟฟ้าบ่มีคนขับเลยน้อง
บ่มีบ่คันนี้
แม
ต่าย
น
คือว่าบ่มีคนขับ
เอ้าเพิ่นจะใส่โดยระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมเด้
โอ้กำลังรู้จักเดะนี่อ้าย
แม่นบ่
แม่นคิดว่า
อันนี้คือรถไฟฟ้าสายสีทอง
โอ้ อันนี้สายสีทองบ่
แม่น
โอ้เบิ่งหนึ่งโอ้อู้อ้าย มีหมากคิง
ฮะ
มีหมากคิงคือรถ คือรถใหญ่ปกติเลยเนาะ
มีล้อมีล้อ
โอ้ เขาเอิ้นล้อเนาะบ่แม่นบักคิงเนาะ โอ
นอก้จากไม่มีคนขับแล้ว
โอ
จะใช้ล้อยางในการขับ
้
นี่น้องเดียเบิ่งนี่
เบิ่งหยัง
จะเป็นเหมือนรางปูนเด้ตรงกลางจะเป็นไฟฟ้า
โอ้ อู้เฮ็ดคักอะดีเนาะ โอ้เฉพาะว่ามีล้อยางทางข้าง แล้วก็มีอันนี้นำ โอ้พ่อแม่พี่น้อง
เนาะ
สุดยอดเลย
แล้ว แล้วน้องน้องเดีย น้องจันอะขอยืนเห็นบ่เห็นบ่น้องจันน้องเดีย
ป๊าด
เห็นเนาะ
งามแรงอะดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ
แบบกระจากระจ่างดี
้
โอ้ สุดยอดเลย
ต่อต่อ
คือคลิปวิดีโอนี้อ้ายเคยถ่ายแต่เด้ลงคลิป
แม่นบ่
น้อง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 เดียเนี่ยเคยเบิ่งคลิปอ้ายบ่
บ่บ่ได้เบิ่งเลยคลิปนี้แล้วก็มีรถไปจอดเด้อ
ถ้าขยับไหลพี่เดียอยากเห็นตัวนี้แห้งเนาะ
อยากเห็นโอ๊ยได้มาแล้วมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยเบิ่งเบิ่งน้องจันอุ๊ยเสียหลายเด้บ่ได้ถ่ายเจาะเข้ามา
โอ้ขยับไหล โอ้ขยับไหลเนาะ
ถือนี่ให้แหน่
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถได้บ่เนี่ย
ไปไปขึ้น
อ้าวคือได้ขึ้นดะ
เด็ดตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่งเสียบไปเนี่ยเอ้า
จะได
ไป
ขึ้นรถ
เราจะขึ้นรถกันแล้ว
ถ่ายได้บ่บ่ได้เด้เนาะ
ใส่กระเป๋ากระเป๋าจะ
เดียเสียงดังเด้อ
ใจโอ๊ยนั่งบ่ได้ลืมไป
ขายที่
ถ่ายได้บ่ป๊าด
โอ้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในรถไฟแล้วเนาะตอนนี้เราก็สิพากัน
บ่ น้องจันบ่มีคนขับอะดีเนาะ
ไปเลย แม่น
ป๊าด
บ่มีคนขับ แต่ว่าเป็นรางยางเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สุด
ตึกสูงแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องอู้อยู่ไสน้องจันไปไสนี่มีแต่สะออนแต่ตึก
อาตๆๆ ป๊าดบ่มีคนขับอะดีเด้อเบิ่งนี่
อืมเนาะ
เสยอยู่
มีฮอดนกหยังพู้นเนาะพ่อแม่พี่พ่อแม่พี่น้อง
สิขยับจั่งล่างอีกบ่เนาะ
ขยับแล้วคันรถมาอีก
บ่ทันมีมาดอก
มันอาจจะมีรถไฟนำน้องจัน
แม่นฝั่งนั้น แต่ว่าฝั่งนั้นบ่แม่นรถไฟขยับหลายเนาะ
เอาก็ขยับได้อยู่เด้
แต่ฝั่งนั้นใด
เส้นน่ะ
บอกว่าเส้นทางบ่ได้ขยับแม่น
ล่างบ่
ราง แต่รางตัวนี้ขยับได้
อุ้ยรถไฟสวนกัน
อู้สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องป๊าด
แต่ว่าซ้ำเขาสิออกไปเนาะเขาถามบ่
อ่าผู้โดยสารอยู่
อ้าวท่ายังท่าได้เนาะ
ก็จะมีเวลา มีเวลาที่เพิ่นจะออกเด้
อ๋อ
อันนี้คือเป็นรถไฟฟ้าสถานีที่มีสถานีที่สาม
โอ้เดไป
โอ้มีคนมีคนขับบ่ตัวนี้
โอ้
บ่มีคนขับ
โอ้
นี่ไฟเขียวไปแล้วไปแล้ว
รถ โอ้ไปแล้วนี่โอ้อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว คือไปหนา
โอ้ ทางนี้ไปทางหน้าน้องจันป๊าดสุดยอดเลย
โอ้นี่เด้เราสิเห็นเส้นทางขยับไหล
แม่นๆอู้ๆตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจ แม่นบ่น้องจันแม่น
เออนี่น้องจันได้ขับรถเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่น้องจันได้ขับรถ
น้องจันได้ขับบ่ให้เว้าแรง
เออน้องจันสิบ่เว้าแรงเนาะ
เรามีไมค์อยู่เพิ่นว่าขยับได้ขยับได้แท้บ่
โอ้ถ้าเราไปพู้นจั่งขยับ
บ่ขยับเนาะโอ้เสียหลายเดะ
แม่น เสียหลายเดะ
อู้นี่ได้เฮ็ดบ่น้องจันแต่ว่าได้เห็นเส้นทางก็ดีใจเนาะ
แม่น
ป๊าดสุดยอดเลย
น้องจันได้แนมเห็นเส้นทางน้องจันก็ดีใจแล้วเนาะ
ป๊าด
อันนี้น้องน้องน้องจันล่างที่มันขยับได้
แม่
เมื่อกี้ที่เขาผ่านมาสลับได้
แม่นแต่ว่าเสียดายบ่ได้มาถ่ายใกล้ๆอู้อู้น้องจันเดี๋ยวไปข้างหน้า
โอ
เป็นจั่งใดความรู้สึ
เห็นแล้ว
้
ก
บ่ไอคอนสยาม
ไส
งามแรง
ไสไอคอนสยาม
สูงสูงกันเนาะ
นี่นี่บ่
ด้านซ้ายมือ
ไสวะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
อู้หันหั้นบ่
ซ้ายมือซ้ายมือ
พี่ซ้ายมือ
อ้าวพี่บ่
โอ้
หันขวามือเด้น้องจัน
ซ้าย ก็ซ้ายนี่ซ้าย
โอ้แม่นเนาะโอ้ลืมไป
ก็เรียกเมื่อยแรงจนงงเนาะแต่อีโตนเหนื่อยเรา
สู้ชีวิตแรงแต่
ไปเดียงงจะหลงสนเนาะ
งงแรงปานนั้นยอดวิวยังบ่ขึ้น
น้องน้องจันนี่ยังไหวเนาะถ่ายคลิปไลฟ์ฮอดมื้ออื่นพู้นก็ได้เนาะน้องจันเนี่ยเนาะ
โอ้
จานคือเก่งแท้
แม่นบ่ แม่นบ่เดะน้อโอ้
บุกนกใต้
โอ้
โอ้รถไฟเหยียบ
โอ้ น้องจันรู้รู้สึกแบบรู้สึกจั่งใดที่ได้มาเห็นรางรถไฟแบบใกล้ใกล้จ้อจ้อจั่งซี้
รู้สึกตื่นเต้นเนาะน้องจัน
เว้าแรงบ่ได้
น้องจันเว้าแรงบ่ได้น้องจันอุกใจเดะเว้าแรงบ่ได้
งามแรงเนาะน้องจันป๊าอู้เด็กแบบคือมันเด้งขึ้นเองเนาะ
โอ้งามแรง
น้องจัน
แม่น
บอกแห้งบ่ได้ดิ
เว้าแรงบ่ได้บ่
บอกแห้งบ่ได้วะ
แม่นเว้าแรงบ่ได้บ่แม่นว่าเบิดแรงเกรงใจคนอยู่ในรถเนาะน้องจันเกรงใจ
รถแห้งวะ
ป๊าดตึก น้องจันรู้สึกว่าเราอยู่ในเมืองเนาะตอนนี้เนาะ
โอ้แม่น
อุ๊ย หั้นน่ะ คือมีคนขับนี่เนาะแบบเบรกก็ได้ตอนแรงก็ได้เนาะ
แม่น
แล้วก็แปลก เป็นตาแปลกอะดีเนาะ แปลกอะดีที่แบบว่ามัน มันงูเองได้น่ะเนาะ
แม่นอู้ย
ละเงิดอะดี เอ้า เอ้า เอ้าเด้รถคันนั้นก็มา
นี่รถสวนกัน
อู้ รถสวนกันน้องจันน้องจัน
โอ้รถสวน
โอ้ ตัวนี้นี่บ่
รถสวนกันเนาะพ่อแม่พี่น้องฮะ
ป๊า
จะถึงไอคอนแล้วชมพู่นั่นไง
ป๊าด้
โอ ตึกสูงพ่อแม่พี่น้องอู้ไส้เสียงไส้เป่าแคน
ไส
นะพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแบบเป่ามนต์แคนแบบบ้านเราโลดเด้มนต์แคน
โอ้ สุดยอดเลยเดะเนาะน้องจัน
ตัวนั้นก็คีย์บอร์ด เอ้ย ที่ว่าเขาเฮ็ดดนตรีนะพ่อแม่พี่น้อง
จะเว้าแรง
เอ้ยน้องจันสิบ่เว้าแรงเนาะน้องจันขอโทษ
เบิ่งติน้องจันรู้สึกได้เนาะว่า มันสิมีช่วงไวช่วงค่อยเนาะ
แม่นถ้า
ป๊าด
ถ้าทางดีรถไฟจะไวถ้าถ้าทางบ่ดีรถไฟจะค่อยเนาะ
ทางหน้าก็มีรถไฟอีก
เด้วัดวัดวัด
โอ้ บัด โอ้ น้องจัน ครั้งนี้ถือว่าถ่ายเอาทางรถไฟมาให้ FC
เด้ตึกสูงอะญี่ปุ่นก็เห็นแล้วตึกสูงอันดับหนึ่งอะ
แม่น
ไสนี่บ่
ใช่
เด้
โอ้นี่
ตึกไอคอนสยาม
โอ้ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อุ๊ย
แปดสิบชั้น
ป๊าดสุดยอดเลย ข้างล่างนี่
นี่ไอคอนสยามนี่ครับ
ใหญ่แรงเนาะ ห้างโคตรใหญ่เลย
ใช้คนขับอยู่ไส
คนขับคือบ่
ข้อยคนขับ
ใช้คนขับ
น้องจัน
ข้อยเอ๊ะ
นี่เด้นี่เด้ฮอดนี่เด้
เราลงอยู่นี่บ่
ลงไปยังป๊าดได้ถ่ายรางรถไฟใกล้ใกล้พ่อแม่พี่น้องบ่อยากลงเดะ
เราลงตรงนี้นะไป
ฮอดแล้วบ่
ไป
ฮอดแล้วเนาะทุกคน
ดีๆนะน้องจัน
โอ้ยน้องจันได้ขับรถเนาะน้องจันได้แนมเห็นทางน้องจันก็ดีใจแรงแล้ว
น้องจันต้องฟังดีน้องจันน้องเดียจะมาเบิ่งรถตอนรถแล่นไปเด้อ
ทางจะขยับ
นะ
ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดเลย
นี่น้องเดีย
แบบ ฮะ
ใครถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปบ่
บอกแม่
โอ้
หันหน้ามาเลย
จะไปไงดีแล้ว
สุดยอดเลยพ่อแม่พี่น้องแบบ โอ้ ดีใจหลายเนาะได้เห็นฮอดไอคอนสยาม เอ๊ยบ่แม่นติอิหยังนี่เขาเอิ้นตึกสูงที่สุดบ่
ตึกสูงที่สุดในประเทศไทยตึกแมกโนเลียโกลเด้นคอร์สเรสซิเดนซ์ไอคอนสยาม
โอ้ นี่แหละสิ่งที่น้องเดียอยากเห็นที่สุด
โอ้ไอคอนสยาม
ก็คืออู้พู้นน่ะ
นี่ซ้ายแขน
ป๊าดน้องจัน
โอ้เดตำรวจ
นี่คือเจริญนครคำว่าเจริญนคร
เอเดียบ่ได้ถือบัตรมา เดียบ่ได้ถือบัตรมา
บ่เป็นหยัง
สายตำรวจ
เด้
เด้
ตำรวจจราจรเป็นเจ้าหน้าที่อ่าดูแลถนน
บ่แม่น
คือบ่เกี่ยวเลย
บ่แม่นตำรวจจับ
แม่นอันนี้คือตำรวจดูแลท้องถนนดูแลรถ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 ไปแล้วไปแล้ว
น้องเนี้ย
อู้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้
อู้ยบ่บ่บ่มีคนขับนะ
อ้าว
โอ้
รถคันนี้เขาคือบ่จอด
ใส่
ไหน
เขาไปเด้
แล้วเขาคือบ่จอดอยู่นี่
เอาเขาจอดคนหนึ่งเนี่ย
แม่นบ่
มาในผู้โดยสารลงมือหันน่ะ
แม่นบ่ โอ
ที่เขาลงเมื่อกี้น่ะ
้
จะไปตากสินนะโรงพยาบาลตากสิน
อ้าวแม่นบ่
ป๊า
เอาลืมจำบ่ได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด
บ่
อย่าอย่าไปอย่าไปทิ้งเสาเขา
จับบ่ได้บ่เป็นจั่งใด
มาลงไปด้านล่าง
มันอันตรายเด้
โอ้
เขาเอาให้บอดมันมีข้อห้าม
เฮ้ย
อ๋อ
ก็ก็น้อยต้องถามน้องซิปน้องๆก่อนนี่เดี๋ยวนั่งรถไฟมีคนขับ
เป็นจังไดมีจริงว่ารถไฟบ่มีคนขับน่ะ
อืมที่จริงน้องเอเดียเว้าแต่ตอนน้องจันอยู่บ้านเนาะที่ว่าเอาคลิปเขามา reaction นะพ่อแม่พี่น้องเอามาเว้าอยู่บ้านว่ามีไดอยู่ไทยรถไฟบ่มีคนขับน้องจัน
คิดว่าว่าตัวเองสิได้มานั่ง
บ่บ่คิดเด้อน้องจันบอกว่าโอ๊ยบ่เชื่อบัดนี้เอาคลิปมา reaction
มันไปได้จังไดบ่มีคนขับ
แดะน้องจันยังงงคิด
หั้นติเจ้าว่า
เออ
ว่าเขาใส่รีโมตหรือว่าใส่อิหยังบ่
แปลกใจจั่งหนึ่ง บ่น้องจันน้องเดียนี่แปลกใจจั่งหนึ่งที่ว่ามันมีจอดก็ได้ไปไวก็ได้ไปช้าก็ได้คล้ายคล้ายคือมีคนขับน่ะ
แม่น แม่นคล้ายๆคือมีคนขับที่ว่าทางมันทางมันโง่อิ
งงอะดี
นี่แหละคือ
หยังนี่มันจะไปช้า
คือรถไฟควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์
โอ
อ่า
้
ช่วงที่จังหวะไปช้าๆคือช่วงที่มีโค้งมันจะผ่อนความเร็ว
สุดย โอ
ช่วง้ทางตรงมันจะใส่ความเร็ว speed เต็มที่
มันจะมี
และโอ
อ้่า จะมีเลเซอร์อยู่
สุดยอดเลยเนาะ
เลเซอร์ควบคุม
จอดบ่
สุดยอด
สุดยอดเลย
ยอมยอมรับเลย
อ่ะไปฟังข้างล่างจะเห็นความอลังการของถนนดิ
นี่ลงไหลบ่นี่
ลงได้ลงได้
ลงได้แต่
ลงไหนมาล่ะ
อันนี้ อันนี้
อ้าวเขาขึ้น
ทางคืน
คือ อันนี้ค้าคือ
มื้อนี้มาเทิงม่วนเทิงเทิงเป็นตาย้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ลองลองถามลงจานหน่อยลงจาน
โดย
จะเรียนรู้อย่างแน่มากนะ
เลยมีประสบการณ์ที่ว่าได้ซื้อปีหนึ่งปีรถไฟน้องจันก็ซื้อเป็นเนาะ
อ่า
ประสบการณ์หนึ่งประสบการณ์สองคือขี่ในรถไฟเราก็บ่บ่นเนาะเราบ่ต้องเว้าแรง
อ๋อ
ประสบการณ์ที่สองเราต้องแบบเกรงใจเขาเจ้าเนาะประสบการณ์ที่
ประสบการณ์ที่สาม
มีมารยาท
ประสบการณ์ที่สามเราก็เป็นคนที่แบบมีมารยาทเนาะ
น้องการต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปเล่าสู่มือหมู่เพื่อนอยู่บ้านฟังเด้
แม่นเนาะ
แม่น้องเดียได้อีหยังจากการเดินทางวันนี้
โอ้ยหลายเลย สิ่งที่บ่เคยเห็นก็ต้องได้เห็น สิ่งที่บ่รู้ก็ต้องได้รู้เนาะ
ขี่ดิบลงเหรอ
ขี่รีบลงก็ได้
เดี๋ยวยืนเขาต้อง
บ่
คือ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 ลิฟต์นี่สามารถใช้ได้กรณีที่บ่มีผู้ใช้แต่ว่าลิฟต์นี่เพิ่นเฮ็ดให้ไว้ให้คนชราหรือว่าเด็กน้อยหรือว่าผู้พิการ
เขาต้องว่าใส่ อ่ะ ต้องเรียนรู้
โอ
แต่กรณีที่ว่าบ่มีคนใช้เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้คนธรรมดาใช้ได้
้ โอ้
แต่ถ้าหากว่ามีผู้พิการหรือว่าคนชราแม่นลบให้เขาไปก่อน
โอ
เอาเอาสิน้องเดีย
้ โดยอ้าย
เอาไปลองเบิ่ง
เข้าบ่
อยากลองเบิ่งให้น้องใส่ลิฟต์เนาะ
แหวนงามแท้
โอ้ให้น้องโอ้ยใส่เป็นบ่
เอากดลิฟต์เบิ่งกดลิฟต์เบิ่ง
นี่
สันซองแต่ว่านี่บ่แม่นแหละ
น้องจะ จันใส่เป็นบ่
กดกดปิดกดปิดประตู
โอ้มีกดปิดอยู่บ่เนี่ย
แล้วก็กดตัวนี้บ่
บ่ได้กดบ่ฮะ
โอ้มันจะน้ำหนักเกิน
ไปบ่ได้
มา ออกมา
คือออกคือ
น้ำหนักเกินป่ะ
อ้าว
วาสนาสิบ่ได้ขี่
เกินซะบ่วะน้ำหนัก
โอ้
สปายโลก
น้ำหนักเกินเพิ่นบ่ให้ขี่บ่
โอ
โอ้
น้ำหนัก้เกิน
ไปไปซะลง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 
ไปเขาต้องเขาต้องลดพลังงานในการใส่พลังงานของ
ฮะ
ลดน้ำหนักได้ก็
ของของเขาต้องซอยประเทศไทยประหยัดพลังงานดิน้องเดีย
ก็หลายเด้อ อุ้ย คิดว่าสิตำสะดุดลดน้ำหนักได้ก็ได้เด้อ มาอีกเด้อมาอีกเด้อเบิ่งเบิ่งอู
อยู่ดีแฮงจอยโอ
้บ่มีคนขับอะดีเบิ่ง
อยู่ดีมาทายอยู่พี่นะ
ถ่ายอยู่ไส
อย่าเข้าไปไกลเด้อน้องอย่าเข้าไปไกลเด้อ
บ่ให้เข้าใกล้
อู้ผมมีคนครับ
ป๊าด
เวลาเวลาอยากเฮาอยากเบิ่งรถไฟหยังก็แล้วแต่ก็คือข้อห้ามแม่นเส้นเหลืองเด้อน้องเด้ออันนี้เส้นเหลืองคือข้
โอ้
โอ
อห้าม้ ข้อห้ามของเพิ่น
รถไฟบ่มีคนขับเบิ่งเบิ่ง
แม่นเนาะ
โอ้อ้ายฝรั่งนี่เลาสิมาขับ
พ่อถามลงไปกันบอกเอาสิน้องน้องน้องจันน้องเดีย
โดย
เข้าตอนนี้เขาอยู่เมืองไทยแม่นบ่
แม่น
สิ่งที่น้องได้เห็นนี่คือประเทศไทย
แม่น
น้องต้องขอบคุณประเทศไทยเด้น้องสิขอบคุณจังได
แม่น โอ้
ก็ขอบคุณประเทศไทยเนาะที่ว่า
ขอบคุณเนาะ
เฮ็ดให้เราได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะหนึ่งเนาะเราเป็นคนลาวเรายังมาได้เฮ็ดบัตรผ่านแดนมาเนาะเราก็ก็อยากขอบคุณประเทศไทยที่ว่ายังมีโอกาสให้คนลาวคือเราได้มาเที่ยวประเทศไทยเนาะ
อ่าสิ่งที่น้องเดียอยากขอบคุณก็คือหลักๆที่สุดก็คือคนไทยแล้วก็ FC ฝั่งไทยเนาะที่คอย support แล้วก็คอยบอกว่าเออให้น้องเดียมาเที่ยวประเทศไทยเนาะถ่ายมุมนั้นมุมนี้พาน้องไปเปิดหูเปิดตาบ่อนหั้นบ่อนนี้เนาะก็มีแต่คนไทยแล้วก็ FC ฝั่งไทยที่แนะนำได้ดีที่สุดเนาะพ่อพี่น้องขอบคุณอีกครั้งเนาะไปไสต่อไป
โอ้รูปงามงามกับคล่องอ่านิสัยก็ดี สิ่งที่ได้
เล่สีเหลืองเราก็ขี่เหยียบบ่ได้
อ่ะอันนี้คือสีเหลืองนี่ต้องบอกน้องเนี่ยมา
เหยียบได้
ฮะ
อายุไม่แน่นอนละเดี๋ยวสู้ฟัง
สีเหลืองกันเลือด
เน้น
สีเหลืองนี่สำหรับผู้พิการทางสายตานะ เวลาผู้พิการเพนยางมาเรียกเพนจะสัมผัสโดยตีนมันเนาะเขาอนุญาตนี่เพนจะสัมผัสปุ๊บเออตรงไหนจะมีบันไดเนี่ย
โอ้
อ่า เพิ่นก็จะมาจับราวตรงนี้น้องลานี่ อันนี้จะเป็นราวสแตนเลสอย่างดีกันสำหรับยางลงไป ผู้ทุพพลภาพหรือว่าผู้พิการทางสายตา อ่า หรืออาจจะเป็นพื้นต่างระดับ
น้องจันทดทดสอบเฮ็ดรับตาไว้รับตาลงไว้
อ่ะน้องจัน
ฮอดตรงนี้ปุ๊บแม่นจะฮอดแล้ว
บ่ได้เด้อน้องบ่ได้เด้อน้องบ่ได้ทดสอบบ่ได้เพราะว่าผู้พิการทางสายตาเพิ่นจะมีสัญลักษณ์ของเพิ่นเด้
อ๋อเพิ่นละ
เพิ่นต้องเรียน
เพิ่นเรียนมา
อ่าเพิ่นต้องฮู้เด้ปุ่มนี้ปุ่มนี้เป็นจังไดน่ะนะปุ่มนี้หมายคือว่าทางตรง
โอ้ นี่เด้เวลาเราเราเหยียบมันก็ต่างกับตัวนี้
อ่า
ต่างกันเนาะ
ต่าง
แบบ
จะต่าง
ใจเลย
อยู่ฟุตบาทก็มีคือกันเด้น้อง
โอ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมานี่เพิ่นจะใส่ใส่เพื่อทุกคนนะใส่ประโยชน์ได้ทุกคนบ่เฉพาะผู้ใดแต่เพียงผู้เดียวนะและตอนนี้เรามาถึงห้างไอคอนสยามห้างดังระดับโลกแล้วน้องน้องจันกังโก
้ เราไปทางนี้บ่
ไปทางนี้เนาะมันจะทางนั้นไป
โอ้
เขาจะว่าก่อน
โอ้ไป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 
ก่อนจะนั่งกินไอติมอยู่บ่
Attention please. For your own safety, the elderly and passengers traveling with luggage or strollers are advised to use lift instead of escalator. Thank you for your cooperation.
ว่าตัวแรกอะไร
แน่แล้วก็ได้พอแล้ว ตอนนี้เราจะนัดกันที่ชั้นเจ็ดไอคอนสยามเนาะ
นั่นก็เราสันเจ็ดเหรอ
แม่เราจะไปดูวิวชั้นเจ็ดแล้วลงมาด้านล่าง เอาไปน้องเอ้ยนะฮะฟังนี่กันแล้วกันนะครับฝากคลิปวิดีโอนี้นะพี่น้องความเจริญทีได้พาน้องสาวนะฮะครั้งแรกในชีวิตน้องจันนะฮะสาวจัน
แม่นเนาะ ครั้งแรกในชีวิตน้องจันที่ได้มาประเทศไทย แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าเอื้อเดียมานี่คือกันแน่เนาะ
บอ
โอ้งามแฮงพุ่นน่ะไฟสว่าง แบบกลางเว็นโลดมีความมืดคันส่ำนี่จักโมงได้วะ5โมงอยู่บ้านเรามืดได้ใด
เมื่อแล้วบอ
มืด
ปาเดี๋ยวไปหาไอคอนสยามกัน
5 โมงปลาย 6โมง
ฝากคลิปวิดีโอทางผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกัน อย่าลืมไปสนับสนุนน้องเดียนะฮะช่องน้องเดียสาวลาว
แม่น
น้องสาวจันสาวลาว
น้องจันสาวลาว
น้องจันสาวลาวเนาะฝากคลิปวิดีโอน้องลาวไว้น้ำแน่นะทางไหนที่มักและชื่นชอบ
แม่นเนาะ
ในการนำเสนอของน้องสาวก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้กำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนน้องๆโดยการบอกกดขามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำบายดีสวัสดีครับบ๊ายบีายโอ้
แม่น สวัสด